โอเค ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอลดเสียงเกมแป๊บนึงนะฮะ เป็นว่า เปิดแค่นี้พอ เป็นหวัดยังไม่หายนะฮะ เข้าเกมมากูเจอโปเกมอนเลยอะไรเนี่ย เป็นโปเกมอนที่น่าจับซะด้วย หนึ่ง สอง นี่ไม่ได้ อีกที เทียงผมตีมันอีกทีคือมันตายนะฮะ โจโจ้บ็อกนี่ผมไม่รู้จะทำอะไรกับโจโจ้บ็อกแล้วนะครับ โนไม่ โอ้โหแม่งเลยที่เดินนั้นบันเริ่มแต่ใช้เดินไม่ได้ทุกคนก็ดูเอาเด็ก ช่างแม่งเฮ้ เอาโปเกมอนอีก เฮ้ยเป็นหวัดจะไม่หายนะฮะ หนูดีกว่า นี่หลบ ทำไมมีอีกแก่ไม่ใช่ เป็นตัวที่ผมจับได้มาเมื่อกี้เลยนี่หว่า ใช้แต่ตัวนี้สู้มันก็ไม่ได้นะฮะทุกคนเปลี่ยนโปเกมอนแป๊บ แล้วค่อยเปลี่ยนขอตีทีนึงก่อนนะ เอ้า สปีดมันเร็วจังวะ เปลี่ยนโปเกมอนแป๊บ มานี่สลับตัว โอ้แตกเลยทุกคนโอ้ไม่ได้เรื่องละ มานี่ ไม่แตก ซัดไปทีนึงเป็นไงล่ะ เจ็บใช่ไหม เปลี่ยนตัวแม่งเลย โอ้แตก โอ้ยยัง มา ให้นิโดรันจัดการดีกว่านะครับ ไม่ใช่นิโรรันเนี่ย นิโด ดิโน่ใช่ไหม พอยซันอะไรวะเนี่ย ไม่ติดพิษเลยทุกคน double kick ถ้าโจมตีกายภาพนะครับ 2ไม่ตาย double kick อีกทีนึง เอ้าโดนลดพลัง โอเคล่วงทีเดียวตายรอบนี้ นิโดริโน นิโด ใช่นิโด เปลี่ยนโปเกมอน เอานี่ออกมา มาปั๊มเวลนะฮะ ยังไม่มี EXP แชร์ก็ทำอย่างนี้แหละ เอาเปลี่ยนโปเกมอนนี้ ไหนวะนี่ มาลองตบดิ ท่านี้ ไม่รู้ชื่อท่าซะด้วยกูเนี่ย มันเป็นท่าเหลียป่ะ ผมเจอละสองท่าที่ใช้โจมตีไม่ได้ ของไอ้ตัวเนี้ยเอา3ท่าละ อันนี้กัดได้ จะตาย สงสัยให้ ตัวนี้จัดการซะละ หวัดแดกนะฮะ ดับเบิลคลิก อุ้ยติดชา 1 2ไปคุยกับรากมะม่วงซะดีๆ300โปเกดอลลาร์ โอ้โห ผมเพิ่งชนะยิมสายฟ้าไปเมื่อ part ที่แล้วใช่ไหม แต่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ double kick เอ้า มึน ไม่นะตีตัวเองนี่เจ็บหนักนะบอกไว้ก่อน double kick โอ้โห เบานะ เบาเกินไปละพ่นไฟแม่ง ท่านี้ด้วย โดนไป ยังเหมือนไม่เลิกเว้ย เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ใช้ท่านี้จัดการนะครับ พ่นไฟให้จบๆไปดิ เออเนี่ย จะตายอยู่ละ ไม่เปลี่ยน โอ้โห แม่ง กระเป๋าโพชั่นล่อเลย หิวมาได้นิดนึงนะครับ โดนไป ปิดเพลงเลย ปิดเพลงเลยดีกว่านะครับ ชามึง ต้องใช้ super potion เลยเนี่ย ตีแรงแซดด้วย ตีมันไม่โดนเนี่ยทุกคน โอ้โห ชามึงออกมาถูกเวลาทุกทีเลยเนาะ เนี่ย มึงออกมา มึง ยิงคนไฟมึงออกมา มึงคนออกมาตั้งนานแล้ว เป็นทีมที่แย่นะผมรู้สึกเนี่ยถึงค่า stat น่าจะดีนะ ผมจัดอย่างนี้ค่า stat น่าจะดีนะครับ แต่กากมาก ติด burn สวย โอเค กลับไปเพิ่มเลือดก่อนดีกว่านะครับ โอ้โหแม่งเดินเชี่ยมากเกมหาอะไรก็ไม่รู้ นี่โดไม่ใช่ไซฮอน กูไม่ยุ่งด้วยไอตัวนี้แม่ง โอ้ยหวัดแดกอยู่ โอ้โหมันเดินยังไง กูเดินยังไงไม่รู้จะเดินให้มันดีๆเนี่ย ทีมแม่งกากจังวะ yes ผมว่าผมจะเก็บโปเกมอนนะครับ เอาโปเกมอนที่ผมใช้จริงๆไปเท่านั้นนะมาเช็คค่า stat ด้วยลืมเช็คเลย เริ่มจากตัวที่เพิ่งจับมาได้ Speed 24 Special Attack 24 Defense 16 Special Attack 20 Special Defense น้อยอ่ะ ถือว่าได้อยู่นะครับตัวนี้ได้อยู่ แต่เวลมันน้อยอ่ะแต่เลือดได้อยู่ ส่วนตัวนี้มันถึกอย่างเดียวผมจำได้อยู่ ถึกอย่างเดียวไม่ได้ ตัวนี้ กาก ตัวนี้ ไม่ไหวไม่ไหวพิกาจู โอเคตัวจริงๆที่ผมจะใช้มีอยู่แค่นี้นะครับ3ตัวนี้แหละ โอเคบอล เกสบอลโพชั่น เก็บไว้ก่อน มีอะไรน่าครับ บ้าง TRTM นี่น่าขายนะครับ <sighs> สวยวิ่งได้เชี่ยมาก โอ้โหไม่ โทษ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 ทุกคน ขอโทษด้วยจริงๆนะ โปเกมอน ดับเบิลคลิก เอา โอ้โหจับใส่หอนแม่งเลยตัวนี้ หวังว่าจะไม่รู้จะจับได้ไหมไปเลยโปเกบอล โอ้โหแม่งลูกแรกไม่อยู่ หนีนะครับตัวนี้กากครับไซฮอน ตีเบามากตีลบทีละหนึ่ง จุบ โอ้โห วัน คือทีเดียวมึงรู้เรื่อง เลยมึงจะเร็วไปไหม เอามาแสดงฝีมือนิดนึง โอ้ท่ายังน้อยอยู่ ลืม ไม่เป็นไร ให้มันแสดงฝีมือก่อนนะครับ โอ้โห น้ำมูกมันก็จะออกอย่างเดียวเลยทุกคน ดูดิ อุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ไม่ติดพิษใช่ไหมซวยแล้วติดพิษเนี่ย อีก2ทีน่าจะล่วง ไป อุ้ย เจ็บ ล่วง ส่งมันไปคุยกับรากมะม่วง มาละ ผมว่าผมจะโปเกมอนนะ เปลี่ยนอย่างนี้ มาอย่างนี้ดีกว่า แต่